ปฏิบัติการซีลพื้นที่ดินแดงช่วงเคอร์ฟิว เน้นกวดขันไม่ให้คนภายนอกแฝงตัวเข้าปะปนในชุมชน ป้องกันเหตุ คืนนี้ไร้เสียงพลุไร้ประทัดยักษ์ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกกฤษณะ พัฒนเจริญ รองโฆษกตร.เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน สนธิกำลังกันกับตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม รวม สอง กองร้อย ปฏิบัติการซีลพื้นที่ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิวและมักจะเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มวัยรุ่นทะลุแก๊สก่อความวุ่นวาย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการประกาศให้ชาวแฟลตดินแดงกลับเข้าเคหสถานและไม่ออกนอกเคหสถานตลอดช่วงเวลาเคอร์ฟิวด้วย ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะเปิดเผยต่อว่าสำหรับมาตรการนี้จะเน้นกวดขันไม่ให้ผู้ชุมนุมหรือบุคคลภายนอกปะปนแฝงตัวเข้าไปในชุมชนแฟลตดินแดงและก่อความวุ่นวาย นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนแฟลตดินแดงร่วมเป็นสายตรวจร่วมคอยสอดส่องดูแลคนนอกพื้นที่เพื่อป้องกันเหตุต่างๆอีกด้วย ส่วนการจับกุมผู้ชุมนุมกว่า เจ็ดสิบ คนเมื่อวานนี้เป็นการจับกุมตามกฎหมายที่ออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาเคอร์ฟิวเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งทางตำรวจก็จะมีการคัดกรองผู้กระทำความผิดตามกระบวนการ